<coughs> นี่เขาเรียกว่าการสะดุ้งข่าว ก็คือนั่นแหละ ถ้ามันเบรกไม่ได้มันก็ลงอย่างที่ผมบอกอะ่ะ แต่ว่าวันอย่างว่าวันนี้มันศุกร์ด้วย แต่เมื่อกี้ก็ถ้าเกิด 1993กำไรนะ 500 จุด 300 จุดได้อยู่ แต่ถ้าเราไม่หยุดเทรดอ่ะ อย่างที่ผมบอกมันจะเสพติดกราฟแล้วก็จะพลาดด้วยตัวเองนี่ไงผมก็เลยถืออยู่ เพราะว่าวันศุกร์ปกติเขาฝรั่งเขาจะไม่เทรดกันครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูง หรือเทรดก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเยอะอะคือ warp ได้แล้วก็หนีแล้วก็ไปเลย ทีนี้เรามา ลุ้นกันว่าคืนนี้มันจะหลุด sell test ที่ 3 ได้ไหม ซึ่งมันเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็ง นะครับ แต่ว่าเต็มที่นะครับของมันก็คือย่อมาที่ 1969 นะครับ ถ้ามันจะย่อลงอีกนะ ทีนี้เราทำ time frame H4 เนี่ย ต้องรอมันปิดแท่งอีก ทีนี้มันก็ยังมีไส้กลับมาละ ทีนี้ก็ต้องรอมัน reverse ขึ้นมานะครับ มันก็ต้อง reverse ขึ้นมาตามเทรนใหญ่ ทีนี้ก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าจะ buy ก็ SL มันไกลไปแล้วไง ไม่ทันแล้ว นะครับ ก็ลองดูอีกทีหนึ่งถ้ามันย่อลงมาใกล้ๆเนี่ย 19771 เนี่ย ก็ตั้ง SL ไว้ตรงเนี้ย 1970.8x แล้วก็ buy ดูแล้วก็เก็บสัก3 4 500 จุดก็น่าจะได้นะ ก็น่าจะได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน SL มันเลยไปแล้วนะครับ ถ้ามันเด้งมันก็เด้งเลยอะ่ะ มันลงมาฆ่าขา buy ให้ตายห่างหมดเลยโลกแล้วก็บินตาม step เดิม ยังไม่ใช่ขาลงนะครับ ทอง ยังไงก็ไม่ใช่ขาลง เพียงแต่ว่ามันย่อแรงแค่นั้นแหละ โอเค ก็ขอให้พอร์ตทุกคนปลอดภัยนะครับ ขอตัวนะครับ ผมไข้ขึ้นแล้ว ช่วงนี้เปื่อย สวัสดีครับ